นี้นะครับหนังสือ Say Hello 5 ก็เรียนมาถึงหน้าที่ 29 แล้วนะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ ตอนนี้นะครับคุณครูได้นำหนังสือ สำหรับนักเรียนชั้นม.1 นะครับมาสอน นะครับสลับกันไปกับนักเรียนชั้นป.5 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปของนักเรียนชั้นป.5 ถึงหน้าที่ 29 แล้วนะครับลูกๆก็สามารถที่จะกด search หาในช่อง krunan Channel นะครับโดยพิมพ์คำว่า Say Hello 5 หน้า 29 ลงไปนะครับลูกก็จะเจอคลิปของคุณครู หรือนักเรียนที่เรียนชั้นม.1 นะครับก็ พิมพ์คำว่า New World 1 นะครับลงไปแล้วก็ใส่หน้าลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คุณครูก็จะสลับกันไปทั้งสอง ระดับชั้นนะครับ ชั้นป.5 มาเรียนหน้า 29 กันเลยครับวันนี้ หน้าที่ 29 นะครับหัวข้อใหญ่หรือว่าคำสั่งนะครับหัวข้อที่ 6 บอกว่า listen and sing along listen แปลว่าฟังนะครับ sing along แปลว่าร้องตามเพราะฉะนั้นหน้านี้ก็เป็นชื่อเพลงนะครับแต่คุณครูไม่รู้ทำนองเพลงนะครับไม่ได้ร้องนำนะครับลูกไม่ต้องร้องตาม แต่คุณครูจะแปลเนื้อหาของเพลงให้ฟังนะครับชื่อเพลงว่า The More We Get Together นะครับ The more we get together เนี่ยแปลเป็นไทยว่ายิ่งเราอยู่ด้วยกันจุดๆๆนะครับยิ่งเราอยู่ด้วยกันจุดๆๆอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับก็เพราะต้องมีคำตามหลังมา ยิ่งเราอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหากันนะครับ tune นะครับ T U N E อ่านว่า tune แปลว่าทำนองเพลงนะครับ The more we get together the together together ก็คือยิ่งเราอยู่ด้วยกัน นะครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน together together เนี่ยก็แปลว่าอยู่ด้วยกันนะครับหรือว่ารวมกัน The more we get together the happier we will be เห็นไหมครับนี่มาแล้วนะครับประโยค The more we get together the happier we will be นะครับ ยิ่งเราอยู่ด้วยกันจุดๆๆยิ่งทำให้เรามีความสุขร่วมกันเห็นไหมครับ ยิ่งเราอยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่ใส่คำว่ามากเท่าไหร่เข้าไปก็ได้ความสุขก็ยิ่งมีมากเท่านั้น เพราะสำนวนภาษาอังกฤษเนี่ย the more นะครับจุดๆๆไม่ใช่ห้างนะครับนะ <laughs> the more เขียนต่างกันนะครับ the more จุดๆๆนะครับ แล้วก็ the แล้วก็ the อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ใส่ข้อเปรียบเทียบนะครับ the เหมือนในตัวอย่างประโยคนี้ the happier นะครับ ใส่ er เข้าไปก็แปลว่ายิ่งอยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นนะครับ Cause your friends are my friends. Cause ตัวนี้ก็ย่อมาจาก because นะครับ เพราะมีขีดข้างหน้า ก็แปลว่าเพราะว่านะครับ เพราะว่าเพื่อนของคุณก็คือเพื่อนของฉัน Cause your friends are my friends นะครับ เพราะเพื่อนของคุณก็คือเพื่อนของฉัน And my friends are your friends. และเพื่อนของฉันก็คือเพื่อนของคุณนะครับ เพลงมันสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับนะ เราก็แปลตามคำศัพท์ที่เขาให้มานะครับ The more we get together, the happier we will be. ก็ตัวเดิมอยู่เหมือนกันนะครับ ยิ่งเราอยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่ ความสุขก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น เนื้อเพลงนะครับก็แปลได้แค่นี้นั่นเองนะครับ ส่วนจะร้องเป็นทำนองเพลงให้สนุกสนานมากน้อยแค่ไหน นักเรียนค่อยให้คุณครูในชั้นสอนให้ฟังนะครับ เขาจะมีคลิปนะครับ คลิปเสียงจากบริษัทให้มานะครับนะว่าร้องอย่างไร ก็ขอจบหน้าที่ 29 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่หน้าที่ 30 ครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.